สวัสดีครับ พบกับหอยแครงเหมือนกันครับ โอ้ บ่ได้โดนนะครับ ที่เฮาบ่ได้ลงคลิปกันเลย มื้อนี้เฮาก็จะมาทำกันนะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกกับย่างนะฮะ เนี่ย แล้วก็จะมีหนูครับ เนี่ย บื้อ
ย่างบ่
หนูนี่ คั่วครับ คั่ว คั่วกินกับข้าวเจ้าร้อนๆ ครับ ใส่เนี่ยก็สะเดานะ เนี่ยครับ ปื้ย ติดตามต่อไปครับ
เนื้อลาบปลามัน
ไว้กันนี้นะครับ
มีแนวแซ่บๆ
เราก็ทำการครัวปลาหมึกครับ ครัวนี่ครับ ซอยจุเด้เนาะ
ยำสดๆ กันยำ
อันนี้กระดูกมันครับ กระดูก
ยำสดๆ
กระดูกมันเราอย่าทิ้งนะ เราเอาหมักแล้วก็ไปปิ้งนะฮะ ไม่ก็ทอดกรอบนะฮะ เนี่ย เนี่ย เต็มตาแล้ว แถม แม่ค้าแถมให้อย่างดีนะ 2 โลกว่านะฮะ โลละ 100 ประมาณ 2 โล 3 ครับ แถมให้ ไว้กันนี่แหละครับ หนูกับนกเอี้ยงนะฮะ
หนังเค็ม ทายหนังเค็มนั่นนะ
นะครับ หนังเค็มปลาหมึกกับสะเดาครับ วันนี้ เมนูจัดจ้านแน่นอนนะครับ เฮ้ย ท้องทุ่งนานะฮะ นะครับ บรรยากาศทีมงานนะ หุงข้าวร้อนๆ ครับ ผัดกะเพราปลาหมึก ยำปลาหมึก คั่วหนูร้อนๆ ครับ นกเอี้ยงเราเอาไว้ปิ้งพรุ่งนี้ครับ มาเด้อ กินหนังเค็มนำกันครับ เนี่ย
ตีนปากก็แปะ
วิววิวเนี่ยก็ได้ ผู้หนึ่งวิว ผู้หนึ่งก็วิว
วิวเนี่ย
งึดไหล
นกเอี้ยง ปากแปะ
ตีนเขาไว้ว่านกเอี้ยงแล้วตีนนั่น
นะ
นกเอี้ยง
บรรยากาศของกุ้งครับ โอ้ หยาบ ต้องเผาใหม่ฮะ เผาอุ่นก่อน ไว้กันนี้ก่อนนะครับ
โคราชนี่ก็ห่วย บ่เกิน 2 ชั่วโมงกว่า
นะครับ
ถ้ามัน
กินหนังเค็ม
เออ มันเย็น สิบ่แซ่บอีกนะ กำลังอ่อนนะ
สุดยอด
นี่
ได้
อันนั้นนะ ประหยัดหนึ่ง เติม 1,000 ไปกับขอนแก่น ห้วย บ่เบิดเนาะ ยังเหลือตั้งหลายก็แล่น 130
รถอีหยังเดี๋ยวนี้คือประหยัดคักแท้ เขาเราไปวันนั้นหาว่าอะไร
รถโตโยต้าสปอร์ตครูเซอร์ของผมอะ สี่ประตูเลย
สปอร์ตอะ
โอ้ย กับตะกี้กับน้ำมันลิตร เข้าใจ
ขี่ไปส่งแม่ยาย
มันก็บ่แพง ก็กี่พันหนึ่งก็ได้จักลิตรแม่นบ่
ขี่ไปส่งแม่ยายพลอยอัน 8 ริ้วเบิด 3,500
เดี๋ยวนี้บ่เต็มถังเด้อ 1,000
มอเตอร์ไซค์ 100
เติมเต็มถัง
ล้นถังหมดแล้ว
ครับ
ลิตรซาว
ตัวนี้
ของซาวเนี่ยแหละ
40 บาท
ของน้ำมันแพงๆ อะ
ออกจาก
นี่เติมเท่า 40 บาท 50 บาทก็เต็มถังแล้ว
30 40 บาท
เออ
ออกจากบึงกาฬ
ซุมื้อนี่บ่
11 โมงไปฮอด
ซุมื้อนี่บ่ คันเบิดลงกันนะ เติมมาฮอด 100
น้ำมันแพงๆ แหละ 18 19 บาทละ
ไปอุดร
เว้าหลายจ้อยนี่ก็ได้ว่าประหยัด เขาว่าแม่นตะกี้เติม 20 บาท เซกาไปกลับสบาย
8 บาทเนาะ
เออ อีกสมัย
แต่ว่าน้ำมันช่วงนี้บ่ได้แพงถึง บ่ได้แพง แล้วก็เตรียมเครื่องยำแล้วนะ ยำปลาหมึกนะฮะ ครับ อันนี้ก็จะย่างปลาหมึกฮะ
ย่างเลยแหละ ซอยกินก็ได้แล้ว เอาขึ้น
อันนี้เราก็
แซ่บเหมือนกันเลย อ่ะ แคลเซียม
ยำครับ โอ้ หลายเมนูครับมื้อนี้ อันนี้ป่นเห็ด อะไรนะ
หมกปลา
โอ้ มันได้กินแคลเซียมนะเพื่อน
หมกปลาใส่เห็ด
ครับ จับเหมือนกัน
เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวลวกก่อนเดี๋ยวนี้
กระเดาหวานฮะ กระเดาหวาน
ลืมรินน้ำเอาเด้อดิ น้ำ
ครับ เดี๋ยวผมเอาเนี่ยอ่อนมาตักก่อน เอากระซ้อนก่อน
เหมือนเดิมครับ ต้มน้ำลวกนะ
แซ่บเนาะ ซี่โครงตาขึ้นมาตัวนี้
อยากกินย้อยหมา ย่างปลาหมึกของเราครับ
แล้วนี่
ครับ มันปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกเปียกนะครับ นะครับ
ก็ไปเช่าโรงแรมสองคืน ผู้ว่าเป็นคนจ่ายให้
เอาคีบไว้ไว้ คีบไว้ไว้
ไม่
ซุมนั้นคีบไว้ไว้ครับ เพราะถ้ามัน
แล้วกัน
น้ำจิ้ม
ส่งกลับ
ฟูดซีนะฮะ
ว่ารับผิดชอบเบิด
ยำของเรานะ
ผู้ว่า
โดยเชฟดับโจ้นะฮะ
เป็นคนบ้านเฮาพ่อ เป็นคนอีสาน คนหนองคาย ผู้ว่า
เยียวยาจักแสนคนเอาไป
อันนี้ปิ้งปลาหมึกแห้งถ่อนๆ นะฮะ
แรกว่าจะเอาแสนหนึ่งพู้นแล้วเนาะ
โดยเชฟมนนะฮะ เชฟมน
เออ เออ ถ่าย
อึ้งลึง
ถ่าย เออ ถ่าย
อึ้งลึงศิลป์นะ
10,000
เนี่ยครับ
ลูกเดียวนะคะ ซื้อซอยเล้ายายนั่นมาซื้อขนมซอย
ยำครับ
เรามาให้พี่
ผัดผัก
ถึงบ้าน
ผัดกะเพราปลาหมึกนะฮะ มาเด้อ แซ่บนำกันครับพี่น้องเอ้ย
แต่มื้อนั้นเรายังมาเว้าห่วงป่าอยู่
ว่าสิให้
ไอ้กล้าอยู่
ลูกเจ้าปั่นอยู่ เดี๋ยวมันจะบูด เอ้ย เดี๋ยวมันจะเน่า
นะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นหนอน ฮะ
นี่ก็เป็นถามอยู่
บอม ให้นางปั่นซื่อๆ นี่แหละ
เป็นหยัง
มันก็ต้องใส่ มันต้องมีน้ำเชื่อม
บ่มีเครื่องปั่นซื่อดอกว่า
มันต้องมีน้ำเชื่อมนั่น
มักเล่นก่อน
อ้าว บ้านเรามีน้ำเครื่องปั่นอยู่ด้วยล่ะ
ไว้แค่นี้นะครับ
บ่แซ่บดอกไอ้
ติดตามหอยแครงนะครับ
เนาะ
คุณแม่ลูกมันกิน
บ่ เฮาต้องผ่า เฮาต้องขูดเม็ดมันออกเด้ มันคาวนำเม็ดน่ะ ขูดเม็ดออก